ครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้เราจะมาสอนทำแกลเลอรี่กันนะครับ อัลบั้มรูปภาพครับนะครับ เข้าไปที่ไอคอนตัวนี้นะครับผม กดเลือกที่แกลเลอรี่ครับ ครับ จะมีหน้าจอเป็นหน้าต่างหนึ่งขึ้นมานะครับ ตัวแกลเลอรี่นี้เป็นตัวที่ใช้รวมรูปภาพหลายๆรูปภาพมามาไว้ในตัวเดียวกันนะครับ อ่าเราจะเปิด ลองใส่รูปภาพลงไปดูนะครับ เลือกรูปภาพ จากภายในโฟลเดอร์ที่อยู่ตรงหน้าเดสก์ท็อปก็ได้ครับ กดลากเข้าไปครับอ่าแล้วกดคลิกดูครับนี่ครับ สามารถ เลื่อนดูรูปภาพภายในได้ครับ หรือจะมีอีกทางหนึ่งครับ คือกดที่ตัวนี้ครับ media ครับ จะเป็นหน้าต่าง แถบเครื่องมือขึ้นมาหนึ่งแถบเครื่องมือนะครับ เราสามารถเลือกรูปภายในตัว media นี่นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันครับ ในแถบเครื่องมือตัวนี้นะครับผมจะเลือกไปใช้ตัวขวาสุดนะฮะ เป็นรูปคล้ายๆรูปเฟืองนะครับผม ตรงนี้นะครับสามารถบวกอ่าบวกนี้สามารถเพิ่มรูปภาพ ลบก็ลบรูปภาพออกได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการ จัด กรุ๊ปนะครับ เหมือนเป็นการจัดวางกรุ๊ปให้ตัวแกลเลอรี่ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ รูปแบบในการวางหัวข้อกับคำอธิบาย ของตัวแกลเลอรี่นะครับ ครับสังเกตตรงนี้ครับจะมีคำว่าโชว์อยู่นะครับ ถ้าเรากดคลิกลงไปนะครับ ตรงจุดๆข้างล่างเนี่ยครับ จะเปลี่ยนเป็นรูปภาพภายในแกลเลอรี่ของเรานะครับ แล้วกด เลือกติ๊กตรงนี้สามารถเลือกภาพได้เลยครับ ลูกศรที่อยู่ข้างๆก็จะหายไปนะครับ แล้วเราก็สามารถใส่ข้อความ ภายใต้รูปภาพครับ แต่ละรูปได้ด้วยนะ โดยที่เวลาเราเปลี่ยนรูปภาพไปนะครับ ข้อความก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ เหมือนเป็นคำอธิบายรูปภาพแต่ละรูปภาพนะครับ จะลองทำให้ดูนะครับ ครับเห็นไหมครับ สังเกตดูดีๆครับ ตรงนี้นะครับข้อความจะเปลี่ยนไปตามรูปภาพที่เราเลื่อนตามครับ ครับตัว background นะครับ ตัวพื้นหลังนะเราก็สามารถ ใช้ ตกแต่งได้เหมือนกันนะครับ ตัว background ข้างหลัง เราเลือกสี ครับ เลือกสีสามารถตกแต่งพื้นหลัง ของตัวแกลเลอรี่ได้ เดี๋ยวจะเลือกเส้นขอบเลือกอ่าเป็น อ่า picture ได้หมดครับ อันนี้เป็นรูปแบบของ picture นะครับ อันนี้ใส่เป็นเงานะครับ สามารถใส่เงาได้ อ่า